สมน้ำหน้า ก็เล่นบุกไปคนเดียวแบบเนี้ยเขามาจับแกติดตารางหัวโตเนี่ยก็บุญรู้ไหม
ก็มันโมโหนี่ บางงานมาหลอกน้องสาวฉันแถมยังเอาที่ดินที่พ่อฉันรักมากที่สุดไปด้วยอ่ะ วันนี้ถ้าฉันเจอตัวการมันนะ
แกจะทำไมแกจะทำอะไรเขาจ๊ะ
ก็จะจับเจือนให้เป็ดมันกินเลยสิ
น่ากลัวมากๆแกรู้ตัวหรือเปล่าแกมีเรื่องกับตระกูลธนากุลเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่โง่มาก ในราชศักดิ์ธนากุลเนี่ยนะเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลที่สุดในวงการอสังหาริมทรัพย์ แล้วปีที่แล้วเขาก็ถูกจัดอันดับว่าเป็นคนที่รวย1 ใน 3ของประเทศไทยเลยนะ ส่วนอีตัวลูกเนี่ยในสงกรานต์นี่ก็เป็นพวกคาสโนวาฆ่าไม่ตายเปลี่ยนผู้หญิงไม่เว้นแต่ละวัน ถ้าฉันรู้ว่าน้องแกไปยุ่งกับเขาตั้งแต่ต้นเนี่ยฉันจะรีบห้ามเลยนะแก
แล้วไงแต่ว่าฉันทำอะไรตระกูลนี้ไม่ได้เขามันรวยมีอิทธิพลแค่นั้นเองเหรอ
เย้ ไอที่คิดตอนนี้ออกเนี่ยมันก็ไม่มีทางไหนจริงๆอะดาว แต่มันมีทางหนึ่งนะ แกทำได้เลยตอนนี้เลย ทำใจเหอะ
คิดในทางที่ดีสิ
ชาติที่แล้วเนี่ยน้องของแกเนี่ยนะอาจจะไปฆ่าข่มขืนนายสงกรานต์ชาตินี้นายสงกรานต์ก็เลยแค้นจัดกลับมาแก้แค้นน้องของแกอย่างสาสม
เอ๊ะ น้องฉันไม่เคยโดนข่มขืนพูดใหม่
คือว่าฉันอุปมาอุปไมยไงเรา น่ะนะ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะดาว
แล้วทำไมเวรกรรมมันต้องมาตกที่น้องสาวฉันน่ะทำไมไม่มาตกที่ฉัน ถึงไงฉันก็ต้องเอาคืน นี่เมื่อเล่นงานพ่อมันไม่ได้ ก็ต้องเล่นงานที่ลูกมัน
แต่ว่าไปมันก็จริงนะ เพราะไอ้ที่มันทำอย่างนี้มันก็เร็วมาก แต่ว่าถ้าจะเล่นงานเสือผู้หญิงอย่างในสงกรานต์เนี่ยนะแกจะต้องเป็นพรานสาวสวยเซ็ก เอ็กอึม ซึ่ง ป้าฝ่ายเอ้ยมัน impossible อ่ะเข้าใจ เฮ้ย แกร้องไห้ทำไมอ่ะ
มันโมโหอ่ะ ฉันช่วยพ่อกับน้องไม่ได้เนี่ย
แกใจเย็นๆนะแกอย่าร้องดิวะ แกอย่าร้องไห้ดิ เดี๋ยวฉันอ่านก่อนให้ฟังนะนี่มันมีกรพุทธศาสนามันดีมากเลยนะแกต้องทำใจนะดาวหายใจลึกๆนะ นี่อันนี้หายใจลึกๆนะ ยามพ่อแม่ใกล้ล่วงลับดับชีวิต
เฮ้ย พ่อยังไม่ตาย
ใช่ขอโทษผิดอันนะ แกทำใจดีๆไว้นะดาว โหน่าสงสารจังเลยอ่ะ